สวัสดีครับ อ่าผมหจก.วัชราแทรคเตอร์นะครับ หรือว่าเฮียอ้อวัชรารุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ สวัสดีครับ ผมเฮียอ้อวัชรารุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับหรือร้านหจก.วัชราแทรคเตอร์นะครับ อ่าร้านอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับจังหวัดสระบุรีอ่าวันนี้ผมก็จะมา test รถอีกรอบนึงครับก่อนส่งถึงมือลูกค้าจังหวัดตราดนะครับ อ่าอำเภอเขาสมิงนะครับก็ได้ทำการโอนจองไว้ นะครับตอนนี้ก็การเก็บระบบของผมเบื้องต้นอ่าก็จะมีอ่าตั้งแต่บุ้งกีเลยนะครับ บุ้งกีตัวนี้เปลี่ยนใหม่เลยแล้วก็ถอดยกบูมออกมาเลยนะครับยกบูมยกคอม้าลงมาเลยอัดบูมอัดสลักใหม่ทั้งหมดนะครับ ครับแล้วก็จะมีเรื่องการเช็ครั่วของซีลกระบอกต่างๆสายไฮดรอลิกนะครับเส้นไหนมีรั่วซึมหรือไม่สภาพไม่สมบูรณ์ก็เปลี่ยนเลยนะครับอัดเปลี่ยนสายเลยเปลี่ยนซีลกระบอกหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็พวกช่วงล่างนะครับช่วงล่างตัวไหนถ้าเป็นแท็กมาไม่สวยนะครับแท็กมีการยืดหรือว่าบูทแตกนะครับผมก็จะเปลี่ยนแท็กใหม่นะครับอ่าคราวนี้จะได้แท็กใหม่แล้วก็ลูก roller นะครับเนี่ยข้างนี้เปลี่ยนลูก roller ใหม่หมดเลยครับ อ่า ครับแล้วก็เช็คพวกตัวเดินนะครับถ่ายถ่ายของเหลวตัวเดิน ครับแล้วก็มาดูถึงเรื่องระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับอ่าก็จะมีการ อ่าเช็คเรื่องระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ก็จะมี อ่า พวกใบพัดลมนะครับอ่า ลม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 ต่างๆนะครับ อ่าเรื่องหม้อน้ำนะครับ oiler หม้อน้ำวาล์วน้ำต่างๆอ่าแล้วก็วาล์วเครื่องยนต์อ่าแล้วก็จะมี อ่าการถ่าย อ่าการถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่า ครับแล้วก็มีกรองอากาศ ครับแล้วก็รวมถึงการ อ่าเช็คระบบไฮดรอลิกนะครับ อ่าระบบไฮดรอลิก ก็จะมีการเช็ครั่วเช็คซึม ครับแล้วก็แพ control เช็ครั่วเช็คซึมเปลี่ยนสายไฮดรอลิก แล้วก็มีการจับจับเกจนะครับจับเกจปรับ pressure ปรับแรงดันของรถให้ได้สเปคนะครับ อ่าแล้วก็รวมไปถึงระบบไฟหน้าจอถ่ายเกจชั่วโมงด้วย อ่าตัวนี้ก็ ระบบไฟก็สมบูรณ์นะครับ ครับอ่า อ่าตัวนี้ก็ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับอ่าตัวนี้ ระบบไฟหมวดออโต้เร่งอะไร ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ อ่าตอนนี้เราก็มา test ระบบเบื้องต้นนะครับก่อนส่งลูกค้าอีกรอบหนึ่งอ่าเกจระบบไฮดรอลิก แล้วก็กำลังของเครื่องยนต์กำลังของไฮดรอลิกนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นรอบ รอบเครื่องต่ำนะครับอ่าหรือรอบเดินเบานะครับเราก็จะมากดตัวนะครับ อ่าเราก็จะมากดตัวนะครับอ่าครับรอบรอบเครื่องต่ำเดินเบาก็ต้องกดตัวลอยได้นะครับ อ่า อ่าแล้วก็เหยียดอ่าเหยียดบูมนะครับ เหยียดบูมกดเลยครับอ่าในรอบเครื่องต่ำนะครับต้องขึ้นได้แบบนี้นะครับ อ่าแล้วถ้าจะลองจุดตัว arm นะครับดึง arm เข้าเลยครับนะ arm ต้องวิ่งเข้าได้แบบนี้นะครับนี่อันนี้คือรอบเครื่องเดินเบานะครับ สมบูรณ์นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นรถระบบไฮดรอลิกที่สมบูรณ์แล้วนะครับระดับนี้ ครับแล้วก็อ่าเวลา กดโยก control อ่าทุกอย่างต้องทำงานได้หมดนะครับไม่มีไม่มีการรอน้ำมันนะครับ โยกได้หมด ผ่านดันนะครับขึ้นนะครับแล้วตัวเดิน ซ้ายขวาในรอบเดินเบา ดึงสลับเลยครับเครื่องไม่ดับครับเครื่องไม่ดับ อ่าเดินได้ครับเดินไม่หยุดเลยนะครับ อ่าแล้วตอนนี้เราก็มาดู อ่ากดตัวลอยนะครับทั้งคันเพื่อดูแรงดันอ่าของผานดันด้วยครับ อ่าครับกดผานดันนะครับผานดันขึ้นไหมโอเคขึ้นครับ แรงดันของผานดันดีปั๊มผานดันดี ครับเดินซ้ายขวาได้นะครับคล่อง อ่าตอนนี้เราก็มาดูรอบทำงานนะครับ เอารอบ สองพัน กันนะครับ ส่วนใหญ่โดยทั่วไปก็จากที่ทำงานก็อยู่ประมาณ สองพัน รอบ อ่าเรามาดูความไวของรอบ สองพัน ครับนะ โอเคนะครับรอบ สองพัน ไวนะครับตัวนี้ ไวคล่องตัว ไวนะครับรอบ สองพัน อ่าแล้วก็มาเหยียดบูมสุดนะครับ โอเคครับนี่เรามารอบเครื่องสูงอีกรอบนะครับอ่ารอบเครื่องสูง นะครับคล่องตัวดีใช้ได้ โอเคครับ ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สาม สอง เก้า สี่ สาม นะครับเฮียอ้อรุ่งเรืองแทรคเตอร์หรือหจก.วัชราแทรคเตอร์นะครับอยู่พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับแล้วก็มีรถขุดคูโบต้าศูนย์ไทยมือสองนะครับเคเก้าหนึ่งขีดสามหรือเคหนึ่งหกหนึ่งตู้แอร์แล้วก็มีนะครับอ่าแล้วก็รวมไปถึงรถขุดเก่านอกนะครับเก่าญี่ปุ่นแล้วก็มีโอเคครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ